แกงหมูใส่ฟักทองจ้า มาขั่วหมูก่อน ตำพริก หอมแดง ตะไคร้ มาขั่วใส่หมู มื้อนี้หมูยายใส่เป็นข้อหมู คอหมูจะมีติดมันหน่อย ไม่หน่อยละ มาขั่วใส่น้ำปลาร้านัวๆ ไว้ เดี๋ยวจะมาใส่ฟักทองจ้ะ ใส่น้ำหน่อยๆ ใส่น้ำปลาร้าขั่วไว้ หอมๆ เติมน้ำปลานิดหน่อย ขั่วไว้ให้หมูเปื่อยจ้ะ จั่งมาใส่ฟักทอง หมูสุกตามด้วยฟักทอง แกงใส่กันไว้ ให้ฟักทองสุกจ้ะ ฟักทองสุกแล้ว ใส่ผักชะอม แกงฟักทอง ใส่ชะอม เสร็จแล้วจ้า แซ่บๆ นำกันจ้า เปลี่ยนจากใบแมงลัก มาเป็นฟักทอง ลองรสชาติใหม่จ้ะเพื่อนๆ แกงหมูใส่ชะอมฟักทอง แซ่บๆ นำกันจ้า โอ้ย ควันตวดๆ บ่เห็นหุง